ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีนะครับคณะสื่อมวลชนที่มาในวันนี้ครับวันนี้ผมขอมากล่าวในสิ่งที่ผมได้ทำลงไปนะครับการใช้คำพูดของผมในสื่อออนไลน์ทั้งหลายที่ได้กล่าวใช้คำพูดไม่เหมาะสมเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวของคุณเจนนี่แล้วก็ของพี่เอชนสวัสด์ผมรู้สึกว่าวันนี้ผมต้องขอมาแสดงความเสียใจในสิ่งที่ผมทำไปแล้วก็ ขอแสดงความขอโทษแล้วก็สำนึกผิดและขอรับผิดนะครับในสิ่งที่ผมทำไปแล้วก็รู้สึกว่าสิ่งที่ผมทำไปนั้นม,มันไม่ถูกต้องและไม่แฟรกับทั้งทั้งสองคนคก็ต้องขอโทษในสิ่งที่พูดไปแล้วมันมไม่สุภาพและอีกอย่างหนึ่งก็ไร้การตึกตรองอรเห็นว่าเหมือนผลกระทบค่อนข้างเยอะพอสมควรหลังจากที่ไลน์ลุตไปใช่ครับก็บผมก็รู้สึกเสียใจครับเพรผลกระทบนี่ ออกมาเป็นวงกว้างมากทั้งทางฝ่ายของคุณเจนนี่พี่เอ๋ชงสวัสด์แล้วก็แฟนคลับต่างๆ mm hmm. นะครับ mm hmm. ก็ไม่คิดว่าคำพูดคำเดียวของผมจะทำให้ทุกคนต้องรู้สึกเจ็บใจหรือเสียใจขนาดนี้ผมก็ต้องกราบขอโทษแับไลน์ที่หลุดมามันเหมือนเป็นกลุ่มที่แบบว่าเป็นคนสนิทกันเนี้ยคะ่ะเรามีถามไทยไหมคะว่าทำไมเขาถึงปล่อยออกมาอะไรเงี้ยคะ่ะก็คือเขาก็คง ก็เรื่องนี้เราคุยกันแล้วนะฮะก็คือเขาคงไม่ได้ตั้งใจที่จะปล่อยออกมา<น>มให้ท่านสื่อมวลชนได้รับทราบก็คือเป็นการคุยกันในกลุ่มครับแต่เขาคงอยากให้เพื่อนเขาดูแต่บังเอิญเพื่อนเขาก็คงไม่ได้ไรับลงมาทีก็คงก็ไม่เป็นไรครับเราก็ไม่ได้หาตัวว่าใครเป็นใครเราก็ถือซะว่าความผิดเนี่ยจริงๆแล้วมันอยู่ที่ผมคนเดียวพ<ม>อจะทราบไหมคะว่าเป็นใครที่กดทับห่อทราบครับแต่ว่า ก็ไม่เป็นไรครับน้องเขาก็รู้สึกผิดที่สุดครับผมก็เห็นใจน้องเขาคุยกับเขาคุยกับเาครับคุยกันครับคุยกันตลอดครับแล้วส่วนของพี่ปุริจจะคุยกับพี่ปุริก็คุยครับคุยกัีนรกวไบ้างครับก็เราสองคนก็เสียใจนะครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะแล้วก็รู้สึกว่าเดี๋ยวคุณปุริคงออกมาพูดเองเพราะว่าตอนนี้ไทยละครไทยละครหนังอยู่ที่ กาเจบุรีค่ะต้องเลี่ยงถามว่ามันมีผลกับงานของเราไหมนะคะภาพลักษณ์เอ่ยอะไรเอ่ยอะไรอย่าเงี้ยอันนี้ก็คงต้องแน่นอนครับในการที่จะไปมองหน้าคนอื่นหรือคนอื่นมองเรากลับมาเนี่ยก็คงจะไม่ดีนักแต่ในเมื่อเราทําผิดแล้วก็ต้องยอมรับผิดกล้ามองตาเขาครับหลังจากที่ไลน์ถูกออกไปเราได้มีคุยกับพี่เจนนี่บ้างไหมคะเพราะว่าพยายามพยายามติดต่อครับแต่ยังติดต่อไม่ได้กับทางที่เองนะคะเพราะว่าเราก็เหมือนค่อนข้างจะไม่จับครับก็มีการพยายาม ติดต่อไปครับก็ก็อยากจะขอโทษเป็นการส่วนตัวแต่ในวันนี้เมื่อยังขอโทษเป็นการส่วนตัวไม่ได้ก็ขอโทษในส่วนที่เป็นพับลิกก่อนผ่านพี่ๆก็ควรจะขอโทษทุกฝ่ายเลยครับไม่ว่าจะเป็นครอบครัวผมเองครอบครัวคุณเจนนี่ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่คุณเจนนี่หรือว่าพี่น้องคุณเจนนี่ครอบครัวคุณ เอกชนสวัสด์เองก็ตามแฟนคลับต่างๆเองก็ตามได้ผลกระทบจากคําพูดของผมที่ไม่ได้ขัดกรองกลัวว่าจะมีผลกระทบกับความสัมพันธ์ของลูาทางที่เอกกับพี่เจนนี่อันนี้ก็คงมีแน่นอนละครับไม่มากก็น้อยแต่ว่ามไม่หวังจะให้เขายกโทษให้แต่หวังให้เขาว่าทราบว่าเรามาขอโทษอย่างจริงใจพี่อ้อมเองค่ะพี่อ้อมก็รู้จักกับพี่เจนนี่ของฝ่ายเราช่วย ก็ตอนนี้เจนนี่คงคงเจอเรื่องเยอะแล้วนะคะก็เลยก็เลยน้องก็เลยยังไม่ได้รับโทรศัพท์ใดๆเลยตอนนี้ค่ะก็เลยยังไม่ได้ขอโทษกันเป็นการส่วนตัวแต่ก็อ้อมก็ได้มีการขอโทษแทนไปแล้วก่อนหน้านี้ซึ่งซึ่งวันนี้ที่เออเรามาเจอพี่ๆนักข่าวทุกคนนี่ก็เป็นความประสงค์ของพี่อาด้วยเพราะว่าเพราะว่าพี่อาก็รู้สึกว่าตัวเองได้กระทำการนั้นไม่สมควรแล้วก็มีคําพูดที่ไม่เหมาะสม เลยที่ได้พูดกล่าวไปถึงทั้งเจนนี่นะคะแล้วก็พี่เอแล้วก็ทำให้แฟนคลับของเจนนี่ที่รักเจนนี่ทุกทคนรู้สึกไม่ดีด้วยนะคะก็<ม>พี่อาร์ตก็เลยบอกว่าเออเป็นปไปได้ไหมอยากจะเชิญพี่ๆนักข่าวแล้วก็อยากจะพูดกล่าวคำขอโทษหรือว่ากล่าวความรู้สึกที่ที่ตัวเองทำแล้วก็รู้สึกว่าเออมัน,ม,นมันรู้สึกไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยคะ่ะกับพี่ๆนักข่าวทำใจก็เครียดมากด้วยก็เครียดครับรู้สึกว่ามัน มันไม่สมควรจะออกมาจากปากตัวเองด้วยแต่ว่ามินนิ่งี่ผมพูดไปไม่ได้มีอินเทนชันที่จะดูถูกหรือร่วงเกินหรือว่ามินคุณเจนนี่หรือว่าคุณเอชชนสวัสดใดๆก็ตามครับอกับกับม้านขอที่มาโพสว่าเราในไอจีครับมีแบบล่าวถึงลูกเราด้วยเราด้วยนครับครับก็จริงๆก็อยากขอกราบขอร้องนะครับคือว่าความผิดทั้งหลายเนี่ยมันอยู่ที่อยู่ที่ผม ผมไม่อยากให้ท่านทั้งหลายที่รู้สึกขุนข้องหมองใจอยู่ทำผิดเช่นเดียวกับผมซึ่งเด็กไม่เกี่ยวภรรยา<ช>ผมไม่เกี่ยวหลังจากนี้ลัวจะคนจะมองภาพลักษณ์เราลุกไปไหมคะนี่ก็คงไม่เป็นไรครับผมก็ยอมรับผิดแล้วก็ถึงใครจะมองลบไงผมก็ยินดีครับก็มองตาเขาได้ครับว่าผมก็ผิดจริงอย่างนี้เวลาเราจะคุยอะไรกับใครเราต้องระวังตัวนะคงไม่ต้องระวังครับก็คือ เราก็คือต้องปรับที่ตัวเองก่อนก็คือจะไม่เป็นคนที่พูดอะไรไม่ดีอีกแล้วครับคนที่ปล่อยภาพนี่เราตัดความสัมพันธ์ไม่ตัดครับไม่ตัดครับก็คุยกันแบบผู้ชายผู้ชายคุยกันนะครับว่าเฮ้ยทำยีงไม่ถูกน้น้นองอะไรอย่างเงี้ยก็ผิดครั้งแรกไม่เป็นไรอย่าให้มีครั้งที่สองไม่เลิกครับเขารู้สึกเขารู้สึกเสียใจครับเขารู้สึกเสียใจมากทุกวันนี้เขายัง ออน่าจะเป็นอย่างนั้นผมไม่ทราบมผมไม่ถามต่อครับผมถามว่าเขาส่งแค่นั้นใช่ไหมแล้วเขาก็คือเขาบอกใช่แล้วก็คือผมก็ก็คงเดาถูกครับว่าความอยากรู้อยากเห็นไม่ว่าสําหรับผมเองผมก็อยากรู้อยากเห็นเหมือนกันตามที่เห็นทางไลน์ใช่ไหมฮะมก็มนุษย์อะฮะ <c oughs> ก็คือก็อยากรู้ก็ ก็ต้องเข้าใจครับแต่ก็มีคําพูดไม่สมควรกลุ่มไลน์กลุ่มนี้ยังมีอยู่ยังมีอยู่ครับแล้วทุกคนก็รู้สึกไม่ดีกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็เขาก็อยากให้ผมเป็นตัวแทนมาขอโทษของผู้เสียหายทุกท่านทุกท่านในนั้นด้วยเขาเขารู้สึกเสียใจจริงๆครับไม่ใช่ว่าผมมาพูดเองแลตอนนี้ติดต่อพเจนรณาไหมยังค่ะยังติดต่อไม่ได้ครับ แต่จริงๆเหมือนกับที่ที่อย่างอย่างเพื่อนพี่อาร์แล้วพวกกลุ่มนี้ก็ยังยังยังคบกันอยู่เพราะว่าก็ได้ถามพวกทั้งทุกๆคนในกลุ่ม,มน,นะคะเขาก็บอกว,ว่าจริงๆแล้วมันก็ผิดที่ที่ตัวของเราเนี่ยแหละคะ่ะก็คือตัวที่ตัวพี่อาร์ที่มีคําพูดที่ไม่สมควรออกไปคือใครจะแคปหรือไม่แคปแต่มันก็มันก็เกิดขึ้นจากตัวเราเงี้ยค่ะพี่อาร์เขาก็รู้สึกแบบนั้นมันก็เลยก็เลย ถามว่ามันควรไหมก็ไม่ควรแต่ถามว่ามันเกิดที่ตัวเราไหมมันก็ผิดที่ตัวเราเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ได้พูดอะไรแล้วเขาแคปออกไปมันมันมันก็ไม่ได้เกิดผลอะไรกับกับตัวพี่อาร์ตหรือครอบครัวเราอะไรเงี้ยค่ะเขาก็รู้สึกผิดคือผมก็เหมือนคนทั่วไปครับแค่เสพข่าวจากหน้าหนังสือพิมพ์แต่พอตอนมีอะไรนั่นขึ้นมาก็เหมือนคนอยากรู้อยากเห็นเหมือนคนทั่วไปอะครับก็อาจจะมีเผลอใจไปบ้างอะไรไปบ้างนะครับก็ต้อง กราบขอโทษอีกรอบหนึ่งด้วยความจริงใจนะครับได้ข่าวที่กับหวตอนนี้มีอะไรอยากจะให้กําลังใจพี่เจนนี่นผมอยากจะให้กําลังใจกับทุกๆฝ่ายนะครับคือผมไม่คือจริงจงก็ไม่ทราบว่าเรื่องไหนเรื่องเป็นอะไรเป็นยังไงก็ไม่อยากจะให้มันเป็นประเด็นนะครับขอให้ทุกฝ่ายก็ลงเอยด้วยดี